สำบายดีเด้อโดย ทางสาวแต๋วเพิ่นมาซื้อน้ำซื้อใน อืม แตกแตก ให้แต่โรงงานน้ำก็ใกล้บ่ไกลปานใด คือ มาเลยเข้ามาเลย อ่านลงดีว่าดีว่า เฮ้ย <laughs>
เนาะงานเอาก็ใกล้ๆเนาะ
อืม
เจ้าบอกให้เราซื้อตุกนำ
อืม
เพิ่นว่าไล่เป็นตุก ตุกละร้อย คันเราเอา เราเอาสิบตุกก็พันหนึ่ง เราว่าเราบ่มีเงิน
อืม
เราก็เลยมาซื้อนำแม่เฒ่าเพิ่น ตุกหนึ่งหกพัน
อืม เปิดภาพมาก็เห็นทางสาวแต๋วเพิ่นมาซื้อน้ำซื้อในเนาะอยู่เครื่องทางบ่ถามมาครับอ่ะกับทักทายสำบายดีสำบายดีบ่ว่าสิเป็นพี่น้องภายในประเทศและนอกประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวมุกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะทางสาวมุกก็ บ่ได้มาหรือว่ายากลูกเนาะทางบ่าวถาก็ได้มาถ่ายทำให้ทางสาวมุกเพิ่นทางบ่าวถาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะอ่ะบ่าวถาก็สิได้เข้าไปทักทายสำบายดีทางสาวแต๋วเพิ่นเลยเพิ่นกำลังสิเมื่อได้เนาะซื้อน้ำซื้อในเบิ่งนะ อ่ะโอเค บ่สามารถครึ่งทางมาเห็นทางสาวแต๋วเพิ่น อืมเด้อ เพิ่นมาซื้อน้ำบ่ โอ้ สำบายดีเด้อโดย ทางสาวแต๋วเพิ่นมาซื้อน้ำซื้อใน อืม แตกแตก ให้แต่โรงงานน้ำก็ใกล้บ่ไกลปานใด ทางสาวแต๋วเพิ่นก็ มื้อนี้ก็แดดออกแต่เช้าแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางบ้านสาวแต๋วถ้าคือยามฝนตกนี่อ๋อ คือสิ ไปลำบากอยู่ เยียบปันปุ๊บ หมอนี่เป็นดินทรายบ่ อึ๊บ พอดีว่าถ้าเจอเพิ่นพอดีเพิ่นออกมาพอดี เพิ่นก็มาซื้อน้ำตั้งแต่เช้า บ้านสแตลนี่มันสิมีป่ามีป่าบ่นี่เนี่ย ป่าหน่อยหนึง แต่ก่อนมันเป็นดงพุ่น ตามน้ำก็ยันน้ำ ยันมันขอบ ก่อนไม่ไร ก็สิฮอดแล้ว เป็นดินทรายไง อุ๊ย เหาะนะ เฮ้ย มาเลยครับมาเลย อ่านลงดีว่าดีว่า เฮ้ย อืม
เช้าดีเนาะ
เลย
โอ้ย
เลยเลยเลยสบายดีเด้อ
ตัว
เลยสวัสดี
เนอะสบายดีเนาะ
ครับสบายดีครับ อ้าวได้ขนมน้ำเนาะมานี่
มา มาแต่ชื่อน้ำบ่สาวแตวนะ
มาซื้อ
เลย
อืม
น้ำเนาะพี่น้อง
ลงมาโลด เห็นสาวแตวพอดี อืม เพิ่นไปซื้อน้ำ ไปแต่โรงงานน้ำมันใกล้
เออแต่ซื้อน้ำซื้อหยัง
บ้านเฮา
หน้าทางอยู่บ่
อืมของสาวแตวเบิดบ่นี่นะ
เลย
อืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดตุก
อ่าเลยเลย
เนี่ยอะไรของมัน
อืมสิบเอ็ดตุก
สบายดีเด้อ
เลย
สบายดีเนาะโดย อืมอืมอืม
เอามามาครับซอย
อืม เอาบ่ไหนลงนี่บ่นะ อืม
เนาะพี่น้อง
โดยอ่ะเพิ่นช่วยกันหลายคนอยู่ ว่าถ้าบ่มีคนจับไม้ให้
เจ้าบ่ได้เอามือกล้องมาบ่
จับอันกล้องให้ <laughs> โอ้มื้อนี้
งานเราก็งานเราก็ใกล้ๆเนาะ
เนาะ
เป็นกระตุกเพิ่นบ่เอ้ย
เลย
กระตุกเพิ่นเด้อเนาะ
กระตุกเจ้าเองบ่นี่นะทางเจ้าแตน
เดี๋ยวเราซื้อขา
ตกเพิ่น
อ
โตเลยบ่
เปลี่ยนเนาะ
ืม
พี่เนาะ
เลย
อันนั้นบ่แม่นบ่
อ๋อ
ตัวนั้นบ่แม่นบ่ตัวนั้น
แม่นรถเจ้าของรถ
ของเช้า
ของสาวเพิ่น
ใจได้ละ
ของสาวเรา
ใช่ไหม ใช่ไหม
เสื้อเฮาบ่ โอ้เนาะที่ของเราที่เป็นตุกบ่แม่นเนาะ
ของเจ้าเก้าตุกนะสแตลเก้าตุกบ่
ตุกเนาะ
อืมโดยโดย ซื้อน้ำแต่เช้าดีเนาะ
ไปน้ำอายบ่
<laughs>
เดินไปน้ำอายบ่
เออไปเอาของผักของต้นมาให้ทางสแตลเพิ่นก่อน ฝากกันซื้อปิ้งไก่มาตอดทางสแตลเพิ่น อืม มาทางไหนเด้อ
มาถืออัน
<laughs> ผู้ นั่งยังสอบแต่เพิ่นกันเนาะ มุงหลังคากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ ฮ่าตะ ไวดีทางสร้างเพิ่นเฮ็ด เมื่อวานนี่เพิ่นมุงทางนี้ มานี่เรียบร้อย อืมตะ ไวไวพ่อแม่พี่น้องเลย น่าจะแล้วเบิดแล้วเหรอว่านี่บ่ตาเบิด หลังคานี่แม่นยันเรียบร้อยแล้วเบิ่งนี่ อืม เดี๋ยวงามล่ะพ่อแม่พี่น้องเลย อ่องตองอยู่ คักเป็นยัง บัดนี่ อืมตะ ตัวนั้น เพิ่นจะไปใส่ใส่ได้ตัวนะ
ก็รอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
รอถ้ารอติดตามไปบัดนี้
ยังไม่มีนะครับ นะ จากเรื่องยังว่า ทางที่น้องโก
โอ้ ฮ่าตะ เฮ็ดหยังเฮ็ดกินหยังนั่นน่ะ
อุ่นแกงหน่อไม้
อืมโดย ว่าถ้าซื้ออันนี้ปิ้งไก่มา
กินข้าวนำกันเด้อ
โดยอ้าวเอาโดย
ใจ
อืมอุ่นหน่อไม้
โอ้ย แกงหน่อไม้แต่เมื่อวาน
แกงเต็มว่านนี่พุ่น โอ้ยอ่ะนิดไม้นี่ท่านชาวตา น่ะ โอ้ ยังไงนะ
<laughs> ตัวแก๊ส
ตัวแก๊สบ่
เลย
ตื่นเนาะหนังตุ่มเนิด อืมไปซื้อนำแต่เช้าดีเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อ
โดยเอาเอาเอา น้ำกินเบิดบ่สดเบิดคักดิ
เลย ยังสามตุก
เป็นทางทางไหนกันนี่เป็นทาง ผู้พาไปซื้อน้ำเป็น
ลูกป่า
ลูกป้า
เลย
อืมเป็นหลานบ่
ร้าน
อืม ป้า หน่อยหน่อย ใครแต่โรงงานน้ำใกล้เนาะ
แม่น
ถ้าคือมาสุดท้ายเพิ่นบ่ไปได้ซะ เฮ็ดอะไรไปซื้อ
เป็นอะไรได้บ่เนาะ
บ่เพิ่นไปแต่ละเทื่อเพิ่นก็ไป
อืม โดยโดยเจอเจอเพิ่นกลับไป
อาศัยเพิ่นนั่นแหละเนาะ
แม่
แม่น
เอาก็ได้
ตอนเราอยู่หาอยู่ใต้พุ่นเราก็อาศัยเพิ่น
อืม พอได้เพิ่นนะพาไปเนาะ
เลย
เพิ่นกลับไปซื้อน้ำซื้อใน โดยโดย
สร้างมาบ่เอ่ยมื้อ
มื้อนี้บ่ได้มา
มื้อนี้บ่ได้มา
แม่น
พอสร้างบ่ได้มาบ่มื้อนี้นะ
อืม
เลยเจ้าเฮ็ดแล้วล่ะ
คืองานหลังคานี่แม่นเรียบร้อยแล้ว
แม่น
โอ้ ค่ำแต่บ่เพิ่นแล้วอันแต่แต่เมื่อวานนั้นแล้ว มุงหลังคาน่ะ
ก็ ประมาณห้าโมงบ่
อืมได้ได้ได้
ประมาณห้าโมง
เรียบร้อยแล้วบ่นี่เนาะ
โดย
ยังเหลือแต่ก่อบัดนี้เนาะคือว่าทางล่างบัดนี้ทางเทิงมัน
เนี่ย
ยังบ่ทันได้มีงบบ่
สำ สำเร็จแล้วเนาะ
งบยังบ่ทันพอ
โอ้งบยังบ่ทันพอมีแล้วแต่ว่ามันบ่พอเนาะ
โดย
โอ้ย คือว่าก่อเนาะทางก่อ
อืม
น้องงานเพิ่นแล้วหรอบ่
คือว่าค่าสร้าง
เพิ่นก็ไปเฮ็ด
นี่ไอ้เตียงเพิ่นเว้าอยู่มื้อน่ะ
ทางโรงเรียนก่อน
โอ้ย
อืม
งานเด้อติ
เป็นไง อ่าหน่อไม้ส้มเพิ่นเนาะ
ก็นำ
หน่อไม้ส้มบ่น่ะทางเจ้าแตวน่ะ
แม่น
ป้าเฮ็ดใจกระตุกไปซี่เลยบ่อันนี้
โดย
เพิ่งมาถามเพิ่นก่อน โอ้บ่แม่นเป็นจังได เฮ็ดใจกระตุกแบบนี้เลยนี่
โดย
อืมจ้ะ เฮ็ดขายบ่นี่
โดยเอาไว้กิน
ไม่กิน
โดย
มีทั้งแกงหน่อไม้เนาะมื้อนี้มีทั้งแกงหน่อไม้มีทั้งปิ้งไก่มื้อนี้เนาะ
อืม อืม
โดยกินข้าวนำกันเด้อ
เอาเอาเอาเนาะโดย
กินกิน
พดหรือว่าผักหยะเหมือนยังบ่สแตว
ยังอยู่
อ่าวันนี้คือยังเพราะว่าไปซื้อน้ำเนาะ
หน่อไม้เพิ่นก็เนาะ
ซื้อน้ำแต่เช้า
โดย
ย่างอยู่หน่อไม้เพิ่นก็ พี่น้องเนาะ
อืม
มันเนี่ย
มื้อนี้ทางพ่อสร้างเพิ่นบ่ได้มาเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
คือว่างานทางเทิงหรือว่ามุงหลังคาเสร็จแล้ว แล้วเรียบร้อยยังเหลือแต่ ข้างล่างบัดนี้ถ้าเราติดตามกันไป
มันเป็นจั่งใดก็ได้เนาะ
โดย
จังเป็น
ฝากติบข่าวแล้วไงคักก็ดีเนาะ
โดย
อืมติบข่าวมาแต่ทางไหนทางเหนือได้เบิ่งนี่
บอลี่ซื้อมาให้
อืมน่าจะมาแต่ทางเหนือบ่ถาเบิ่งนี่เพราะว่า
แม่น มันเป็นไม้เปาะ
ไม่เปาะไม่อันนี้มันมาแต่ทางเหนือพุ่นเนาะ
เลยไม่ไล่ไม่หยังเนาะธรรมดาเด้อติ
แม่นมาแต่พุ่นแหละแต่ภูแต่เขาพุ่นแหละอันนี้
ไม้เปาะ
บนเพิ่นบ่อึดไม้หั้นแหละเนาะ
โดย
โดย
อ่ะอ่ะ
อ๋อเนาะเป็นให้กินแซ่บๆมื้อนี้เนาะ
อืม
ให้แต่พ่อเด้อเราบ่กินบ่
โอ้ พอไปเฮ็ดจังเด้อ
กินอยู่
สบายดีเด้อพ่อเด้อ โดยเฮ็ดหยังพอน่ะ อืมยังนี่อืมเหียกันนั่นน่ะ มันต้น โอ้มันต้น หนึ่งเอาบ่นะ หนึ่งใส่น้ำตาลนี่แซ่บ หนึ่ง หนึ่งมันนั่นใส่น้ำตาล คัก สบายดีลูกละหาเออ อืม เด็ดออกแต่เช้าแน่มื้อนี้
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวกินน้ำ อืม อืม งามอะไรเป็นไง ดูว่าคักเป็นไง หรือว่ามันนี่ยังเหลือแต่ทางล่างบัดนี้ทางเทิงแม่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มุงหลังคา สอบแต่ว่าแล้วประมาณห้าโมงเมื่อวานนี่ ของตังอยู่ สักจำยัง
ไปกินข้าวลูกมาพี่ไหม
เนี่ยมาตาจะมาเบิ่งทางหน้าก่อน อืม
น้ำไม้ไล่บ่
โดย
สดเลยบ่เอ้ย
แม่น
กันยังไงเนาะ
ยังมีอันน้ำไม้ขายอยู่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาไปเลย
มีเยอะ
เออ
อยู่น้ำเท้าบ่ลูก มาอยู่น้ำแม่ไป อุ้ย
<laughs> อาหารเช้า
เช้ามื้อนี้พี่น้องเนาะ
โน่
เช้ามาเข้ามาเด้อ
เอาเอาพอเอา
แม่เอาแม่กินเลยกินเลย
จะแซ่บเนาะ เนอะ
อาหารเช้ามีทั้งปิ้งไก่มีทั้งหน่อไม้เนาะ
ปิ้งหมูแล้วปิ้งไก่เขาโอ้โหเบิ่ง
แกงหน่อไม้ไล่
ปิ้งไก่บ่สาวแต๋วแต่ข้าวเพิ่นบ่ได้ปิ้งนะปิ้งไก่เฮ็ดแต่ปิ้งหมู
ปิ้งไก่
อืม
ปิ้งไก่บ่
ปิ้งไก่
อืม
กินข้าวนำกันเด้
เห็นเพิ่นปิ้งหลายก็เลย
อ
มาแม่กินกิน
เปลี่ยนเมนูให้ทางสาวแต๋วเพิ่น เอาเอากิน
ข้าวฮ้อนๆเนาะอ๋อ
กับข้าวฮ้อนๆแกงหน่อไม้
เต็มติ๊บเลยนี่ แต่ละติ๊บ
เลยกินข้าวเด้
หนึ่งข้าวลายเนาะสองคนกัน
อ
สามเลยผู้
สามเลยเนาะ
เออ
เนาะพ่อเราบังพี่น้องกัน
นึ่งข้าวเพื่อ
เออกินกินกิน
โดยโดย
เอา
กิน
ใครอยากก็กินนำกัน
เออกินกินเนาะ
โดยโดย อ่าคำข่อยกินน้ำยันเจ้าบ่อิ่มนะก่อน
อ๋อมีไร
มีหลายบ่
เตรียมติบเลย
กินคำใหญ่ฮะยังบ่เจ้าบ่อิ่มเนาะ เอาเหยาะทางสอบแถวเพิ่น
เออมึงกบมึงก่อน
เลย
ไม่เป็นต่อ
เนาะ กบไว้เลย
อืม
เอาแบบแต่ว่า
กบยังเหลือแต่คาสร้างเนาะ
รออย่างเดียว โก
นี่ดิ
เหลือแต่กอบัดนี้
บล็อกนี่สิพออยู่บ่เนาะบ้านแถวๆนี่
นั่นคือพ่อเนาะแต่
คือสิพออยู่
ตัวนั้นก็แม่นบ่น่ะ
คือพ่อเพิ่นน่าสิ
อืม
เลย
หลายเติบอยู่
แม่นติ
แม่น
มันหลายอยู่เนาะแต่ตัวนั้นอีกตัวนี้อีก
น่าสิเกือบเลยเนาะ
บ่พอก็หน่อยหนึงว่าซั่นเนาะ
อืมมันบอกหนึ่งมามันก็ใหญ่เด้
เออ
มันก่อขึ้นกับหนึ่งมาเฮาก่อขึ้นนี่ก็ที่ค้านน่ะก็ใส่ อันว่าบงกบหั่นเนาะ
ๆแม่น
แม่น
ก็ใช่อะไรห้อง
พอพอพออยู่ บ่พอค่ะ
ยังว่าเนาะ
นิดหนึ่งเนี่ยพอถามว่าพ่อน่าจะพ่ออยู่เพราะว่ามันหลายอยู่ตัวนั้นอีกทั้งสบุนออกมาเมื่อนั้นก็เท่าไหร่ก็ ทั้งสบ
ห้าร้อย
หาร้อยนะฮะ
เนาะ
ตัวนี้ยังเหลือเท่าตัวนี้
นี่ประมาณนี่ประมาณห้าร้อยมั้งเนาะ
ก็ประมาณนั้น
ประมาณห้าร้อย
บ่ตัวนี้น่าสิกลัวหาร้อยตัวนี้
ว่าบ่
มันกองไงกูตัวนั้นอีกหกร้อยหกร้อยกลัวพุ่นจะ เรียนเป็นระเบียบชั้นตัวนี้ พันกว่าอะไร พออยู่
แต่เพิ่นก่อกำแพงก็เพิ่นก็เอานำนี่บ่
เนาะหลายเติบเด้เนาะ
อืม แม่นโอ้ตะกี้
รุ่นเบิ่ง
ตะกี้เท่าไหร่ก็สาวแตวตะกี้นะ
แต่ก็
พันเท่าไหร่ก็ตะวัน
พันหก
ประมาณนั้น
พันหกร้อย
อืม อืมหาพุดกอมันจะก่อกำแพงนี่ซิ
ก็เบิดไปอยู่มันน่ะเนาะเหลืออยู่มัน โอ้เหลือหลายอยู่
เดี๋ยวหลายเติบอยู่
ก็กำแพงกันน่ะสิเบิดไปพันหนึ่งเนาะ
อืม
รุ่นเบิ่งรุ่นเบิ่งพี่น้องว่าสิ
จ้ะ
พอหรือว่าบ่พอว่าซั่น <laughs>
อ่าเนาะน้อย
เอาให้เราทั้งอันให้ทั้งเดียว
อืม กินกิน
เข้ากันเนาะ
พอเรากินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ
กินข้าวนำกันเด้
โดยโดยโดยแซ่บๆอ่ะให้ทางเอื้อยเพิ่นกินข้าวก่อนพี่น้อง
อ
เออ
เลย
ฮอดบ่อันมา สองปีสาวแตว
ยัง
ยังบ่ ปีเท่าไหร่นะ
ปีหกเดือน
ปีหกเดือน อืมปีหกเดือน
เสาเก้าเสาเก้าเมษาสองปี
โอ้สกาวมีสามมันสองปี โดยโดย สกาวมีสามมันสองปีเต็มเนาะ
เลย
อืม <laughs> ทางนี้ก็ เลาะเบิ่งทางโครงสร้างเพิ่นเฮ็ดนี่ ถือว่าคักอยู่ อืม อ๋อ งามเนาะสาวแต๋วเนาะ
เลย
บัดอัน มุงหลังคาแล้วดอกงามมันตั้งอยู่นี่ ฮ่าตะ คักปัญญาเนาะนี่ มุงหลังคาแล้วรถ งามเดียวมากเลยโอ้สีตับหมูหรือว่าสีเปลือกมังคุดคักปัญญา มาเบิ่งทางนี้ก็ อืม แล้วเรียบร้อย มันขาดทางนี้ก็เดียวเบิ่ง คักปัญญา อ๋อมันดอกมันต้นเรากับปลูกใช้เต็มเบิดอันนี้ เป็นผักเป็นหญ้าเรา อืม ถือว่าคัก
เนาะ
โอ้ยงามสาวแต๋วเลาะเบิ่งทั่วเลย คักปะยัง แซ่บอยู่บ่ปิ้งไก่นะ
เลยแซ่บ
แซ่บอยู่เนาะ
บ่แซ่บมื้อหน้าบ่ซื้อมาให้เด้อเนาะ
ไปหยอกเด้อเนาะ
อืม
แซ่บบ่หำ เนาะ
แดง
นอนรับอยู่บ่คืนนี่ รับอยู่บ่
รับอยู่
รับอยู่ใครหรอกจ้ะเดี๋ยวว่ามื้อใดก็นอนบ่รับบ่รับบ่ได้
นอนรับอยู่ดอกคืนนี้ว่าหลังคาก็แล้วเด้
หลังคาแล้วเด้
เดี๋ยวจะก่อซื้อ ถ้าก่อแล้วเบิดมื้อสินอนรับนอนเจ็บ
งามสาวแต๋ว คักแล้วบัด เดี๋ยวมาจะพูดป้าจ้ะ ตึงๆอยู่ คักมันเนี่ย อ่ะชนะ จ้าเลยจ้าเลย จ้าเลย ทางสมุสมุนห้องเพิ่น ตาจ้อย ชื่อเราตาจ้อยวะ
จนกับใจ
ฮะ
จนกับใจ
จุนกับใจ อ๋อคือว่าจุนกับใจแบบไดจุนกับใจ
โอ้โหน้ำเพิ่น
เออชื่อจังซี่บ่สาวแต๋วเมื่อก่อนเพิ่นเคย เป็นที่แบบคนบุรีเนาะ มานี่เพิ่นกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดี เพิ่นก็ได้ห้องจนกลับใจ เออ โดยโดย สร้างว่าสาวแต๋วก็ ตุกเท่าไรสาวแต๋วน้ำอยู่พี่
หกพัน
หกพัน อืมแพงกูบ้านบ่าวถาเนาะบ้านบ่าวถามีแต่ห้าพัน ห้าพัน
ตุกเขาเจ้ามาส่งหันหาพัน แต่เมื่อนั้นเขาเจ้าบอกให้เขาซื้อตุกน้ำ
อืม
เพิ่นว่าไล่เป็นตุกตุกละร้อยถ้าเอาเอาสิบตุกละพันหนึ่ง เขาว่าเขาบ่มีเงิน
อืม
เขาก็เลยมาซื้อน้ำแม่เฒ่าเพิ่น ตุกหกพัน
ก็คือว่าซื้อน้ำกินแล้วก็เอากินเบิดไปส่งเพิ่น
แม่น
อืมคำซื้อเป็นตุกนี่ตุกละร้อย
แม่น
สิบสิบตุกคือพันหนึ่ง
อืม
อืม
เฮาเฮาว่าเฮาบ่ได้อยากได้ตุกเฮาอยากกินน้ำเฮาว่า
อืม
เพิ่นก็เลยว่า จะได้ก็อยากขายกระตุกเฮาก็ว่าบ่บ่ซื้อ
เฮาบ่มีเงินว่าซั่นนะ
แม่น
ว่าแล้วก็คือเพิ่นอยากขายให้กระตุกนี่คืออยากให้เป็นของเจ้าเองสินะ เวลารถไถคนมาก็ผากไปสินะ ซื้อซื้อเอาแต่น้ำ
นั่น เจ้าของเพิ่นบ่ได้มา ก็คือสิแม่นลูกสาวเพิ่นกับ กรรมกร
อื
เพิ่นก็เลยบ่เข้าใจแน่
โดยพนักงานเพิ่นจะคนอยู่
อยู่นี่บ่มีแต่ ลูกเขาเจ้ามาส่ง
อืมโดยโดย ก็เพิ่นก็ขับมาส่งอยู่ในบ้านนี้
แม่นเพราะว่านี่เห็นอยู่
กับตุกกับตุกละร้อยเนาะ
แม่น
ตุกละร้อย สอบแต่ว่า ตุกละร้อยมีน้ำผมเอาตุกละร้อยนี่
แม่น
มีน้ำพร้อมสิบตุกกะพันหนึ่ง อันนี้ตุกของเพิ่นเองเบิดบ่สันนี่นะ
ตุกของเพิ่น
อืมหนึ่งสองสี่หกแปดสิบ สิบเอ็ดพันเอ็ด <laughs> เนาะพันเอ็ดพอดี เด้อเด้ออ่ะก็เสียตั้งสาวแตวเพิ่นกินข้าวกินน้ำอิ่มมีแฮง ลุยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อ <laughs> ทางพ่อสร้างเพิ่นก็บ่ได้มามื้อนี้เนาะเวียกเฮ็ดงานเฮือนซานก็ หรือว่ายังแต่ดำเนินการทางลุ่มบัดนี้ทางเทิงมัน สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อย อ่ะโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะถ้าที่ทางบ่าวตาก็สิได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อทางบ่าวตาบ่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง ท่านี้บ่าวตาก็สิได้กลับคำว่าสบายดีสบายดี